เป็นข้าวในแปลงเปียกสลับแห้งอายุ แปดสิบสาม วัน นับจากวันปักดำวันที่ แปด ธันวาคม หกหก วันนี้ครับวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกเจ็ด อายุ แปดสิบสาม วัน ครับเป็นข้าวอายุสั้นครับ ระยะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วัน ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งสองครั้งด้วยกันครับ แปลงนี้ เป็นแปลงเปียกสลับแห้ง รวงนี่เป็นก้อนอย่างนี้เลยครับ รวงนี่เป็นก้อนเลย รวงใหญ่ยาวเม็ดสมบูรณ์ แต่ก็ดีมากๆครับ โดยเฉลี่ยก็ราวๆ สามสิบ ต้นครับ แต่บางกอก็หลุดถึง สี่สิบ เลย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ต้น นี่คือลักษณะครับของข้าวอายุสั้นนาปังที่ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง เราใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งสองครั้งด้วยกันครับ แปลงนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะทำเปียกสลับแห้งให้ได้สองหรือสามครั้งจะต้องระบายน้ำช่วยครับ จังหวะเอาน้ำเข้าใส่ปุ๋ยเสร็จสักสัปดาห์หนึ่งครับ เราระบายน้ำช่วยทำนาแบบลดหลั่นกัน ระบายจากแปลงหนึ่งไปสู่อีกแปลงหนึ่งครับ เป็นการประหยัดน้ำและก็เพิ่มผลผลิต เดี๋ยวไปชมนะครับ แต่ละแปลง มาดูผลลัพธ์ครับ มาดูสิ่งที่ได้รับครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากเทคนิคเปียกสลับแห้งครับนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับที่อยู่ด้านล่าง รวงนี้เป็นก้อนเลย รวงใหญ่ รวงยาว รวงสมบูรณ์ เปรียบเทียบเห็นชัดเจนเลยครับ ระหว่างนาเปียกสลับแห้ง และนาน้ำขัง เห็นความแตกต่างของการแตกกอ ความแข็งแรงของลำต้นของใบครับ ดูขนาดของรวง ความสมบูรณ์ของเม็ด อายุ แปดสิบสาม วันครับ นับจากวันปักดำ รวงนี่เป็นก้อนอย่างนี้เลยครับ โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้วสะออนเลยครับ <laughs> รวงนี่เป็นก้อนเลย ส่วนนาน้ำขังอยู่ฝั่งโน้นครับ การแตกกอนี่จะคนละเรื่องเลย แตกกอน้อยมากครับ แทบจะไม่แตกกอเลย นาน้ำขังที่อยู่แปลงข้างล่าง ใช้ปุ๋ยดูแลมาตรฐานเดียวกันหมดครับ แต่ผลลัพธ์ต่างกันครับ โอ้โห ต่างกันมาก ครับนี่คือผลลัพธ์ของการใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง อย่างที่บอกครับ เทคนิคเปียกสลับแห้งที่เราใช้กับข้าวอายุสั้น โดยเฉพาะข้าวนาปัง อายุ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วันครับ ปกติเราจะทำเปียกสลับแห้งได้ประมาณครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำ สองถึงสาม ครั้งทำไงครับ <laughs> ง่ายนิดเดียวครับ คือเราทำนาลดหลั่นกันอย่างนี้ครับ สามารถที่จะเปิดน้ำจากแปลงบนลงแปลงล่างแล้วก็แปลงถัดไปครับ แปลงเปียกสลับแห้งของเราจะมีอยู่ สาม แปลง ซึ่ง เราจะเริ่มรัน หรือเริ่มรันเริ่มนับตั้งแต่แปลงแรกครับ เปิดน้ำใส่แปลงแรกหว่านปุ๋ย ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งครับ ค่าไนโตรเจนเริ่ม ต่ำต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือ ห้าสิบ พี พี เอ็ม เราก็ระบายน้ำครับ เราระบายน้ำจากแปลงข้างบน ลงสู่แปลงนี้ครับ ลงสู่แปลงนี้เพื่อ ให้ประหยัดน้ำ ครับ เพราะการระบายน้ำออก จะช่วยให้ระบบรากเดินดีแต่ก็ดี ครับสำคัญก็คือ ทำให้เราประหยัดน้ำครับ ประหยัดน้ำแทนที่เราจะเปิดน้ำใส่แปลงนี้ครับ เราก็ใช้น้ำจากแปลงบนระบายลงมาสู่แปลงล่าง พอเติมน้ำแปลงล่างครับ เติมน้ำแปลงล่างเอ่อแปลงล่างใส่ปุ๋ย สักสัปดาห์นึงแล้วก็เดิน ระบายลงสู่แปลงข้างล่างอีกนี่คือเทคนิคครับที่ทางแปลงใช้ทำให้สามารถทำเปียกสลับแห้งแปลงนี้ ได้สามครั้งเลยครับ ตั้งแต่เริ่มปักดำครับปักดำปักดำได้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ครับ หนึ่งถึงสองอาทิตย์เราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำใส่ปุ๋ย สังเกตดูโรคพืชให้ดีครับ ถ้ามีโรคแมลง มีผีเสื้อมีอะไรต่างๆที่มันดูผิดปกติ ก็ใช้ยาควบคุมครับ แต่บอกได้เลยครับว่าเทคนิคเปียกสลับแห้งจะช่วยให้ต้นข้าวเราแข็งแรง แข็งแรงทนโรคครับ ใบแข็งแรง ต้นแข็งแรง เขาจะไม่เป็นเชื้อรา และที่สำคัญครับ แปลงนั้นจะทำทำการเกษตรแบบแม่นยำ ตรวจวัดค่า เอ็น พี เค ทุกครั้งครับ ตรวจวัดค่า เอ็น พี เค ทุกครั้ง ให้ค่า เอ็น พี เค อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่ง ถ้าเราสังเกตจากใบก็ได้ครับ ถ้าใบเขายังเขียว เขียวสมบูรณ์ครับ แสดงว่าค่า เอ็น พี เค ยังอยู่ในเกณฑ์ แต่ถ้าเกิดใบเริ่มเหลืองครับ <laughs> ใบเริ่มเหลืองแสดงว่าธาตุอาหารเริ่มร่อยหรอและไนโตรเจนเริ่มน้อย เราก็ดูครับ ถ้าเหลืองมากก็ประมาณสัก สิบ กิโลต่อไร่ หรือถ้าเหลืองน้อยหน่อยยังเขียวอยู่จะเติมก็ประมาณ ห้า กิโลกรัมต่อไร่ครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ใช้น้ำหมักหยวกกล้วยสำคัญครับ จุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเล็กๆในดิน ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่จะช่วยให้ ประสิทธิภาพการดูดปุ๋ย จุลินทรีย์ครับ โดยเฉพาะในดินที่เป็นอินทรีย์วัตถุก็ดี หรือเราเติม ทางแปลงจะใช้น้ำหมักหยวกกล้วย ใช้น้ำหมักหยวกกล้วยฟรีลงมากับน้ำเลยครับ ส่วนหนึ่งเราก็ฉีดพ่น ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลย รวงนี่เป็นก้อนเลย ทำให้เราประหยัดปุ๋ย นอกจากใส่ปุ๋ยแบบแม่นยำครับ ประหยัดได้ระดับหนึ่งครับคำว่าระดับหนึ่งนี่ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แทนเราจะไปซื้อปุ๋ยที่มี พี เค ซึ่งราคาจะสูง เพราะ พี เค เขาจะมีเหลือเฟืออยู่แล้วครับในแปลง วัดทุกครั้งสูงเกินมาตรฐาน เลยไม่ใส่ครับ <laughs> ใส่แค่ยูเรีย และก็น้ำหมักจุลินทรีย์ เห็นไหมครับว่าเทคนิคเปียกสลับแห้ง กับการใช้จุลินทรีย์ รวมไปถึงทำเกษตรแม่นยำตรวจวัดค่า เอ็น พี เค ทำให้สามารถเพิ่มผลผลิต ได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่แปลงนี้น่าจะหลุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับผลผลิต ราวๆน่าจะตันขึ้น ถ้าดูรวงอย่างนี้ น่าจะตันขึ้นครับ ประหยัดปุ๋ยได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดน้ำครับ แปลงนี้ครับ จากเก็บข้อมูลคร่าวๆครับ ลดการใช้น้ำได้ถึง ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ สูงครับ ถือว่าสูงมากๆ คือนอกจากเราจะเปียกสลับแห้ง การให้น้ำเราก็ใช้เดรนผ่านครับ ไม่ทิ้ง ครับ สลับแห้งแปลงแรก เพื่อให้การสลับแห้งได้ สองถึงสาม ครั้ง เราก็ระบาย ระบายน้ำช่วยครับ แต่ไม่ระบายทิ้ง ระบายจากแปลงสู่อีกแปลงหนึ่ง และกระท้ายสุดครับ ก็ลงสู่แปลงนาน้ำขังที่อยู่ด้านล่างครับ เพื่อเปรียบเทียบ ให้เกษตรกรครับ ให้ท่านที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน ได้เห็น ได้เห็นข้อแตกต่างของการทำนาเปียกสลับแห้ง และการทำนาแบบน้ำขังรูปแบบเดิมของเกษตรกร ดูความแตกต่างครับ <laughs> เห็นได้ชัดเลยครับ โอ้โห รวง รวงแปลงนี้ครับ รวงแปลงเปียกสลับแห้ง แต่รวงนาน้ำขังอยู่ข้างล่างนู้นครับ อยู่ข้างล่างนู้น เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเก็บให้ดูครับ ถ้าเดินไปก็จะไกลนิดนึง คลิปจะยาว ครับ นี่แหละคือ เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวครับ ลดต้นทุนให้แก่เกษตรกร ลดการใช้น้ำครับ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน และเพิ่มผลผลิตต่อไร่ เพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร มาทำนาเปียกสลับแห้งกันครับ มาทำนาเปียกสลับแห้งกัน เทคนิคง่ายๆ